สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Mister Siam zero นะ วันนี้ผมจะมาแจก mod ตัดต้นไม้ และก็ขุดแร่ทีเดียว ซึ่งไอ้ mod ตัดต้นไม้เนี่ย มันสามารถใช้ได้ทุก ใช้ได้ทุกอุปกรณ์เลยนะ เช่น เอ้ยไม่ใช่ใช้ได้ทุกขวานเลยนะ ขวานไม้ ขวานหิน ขวานเหล็ก ขวานทอง ขวานเพชร ขวาน netherite เนี่ยใช้ได้หมดเลย อีกอย่างที่ข้อสำคัญคือ มันโกงมาก อย่างโกงอะ่ะ เพราะว่ามันจะดูดไอเทมเข้าตัวเลย อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู ดูนะ ก่อนอื่นถ้าเราจะตัดเนี่ย เราอย่าลืมกด shift ด้วย ดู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  เห็นไหม ผมผมถอยห่างมาแล้วนะ ผมยังได้ไม้อยู่เลย เอ๊ะ มันไม่มีของ drop เลย เห็นไหม เพราะว่ามันแบบ มาอยู่ในตัวหมดแล้ว เออ เนี่ย มันมาอยู่ในตัวหมดเลย มันมาอยู่ในแล้ว แล้วไอ้ mod เนี่ยมันใช้ได้ทุกต้นไม้ด้วย อย่างอัปเดตล่าสุดไง ต้นไม้สีซีด นี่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  ต้นไม้สีซีดนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีสอนลงด้วย ต้นไม้สีซีดปุ๊บ นี่ ไอ้ต้นนี้ก็ตัดได้นะ ดูดูดู โอ้โห ที่โกงคือมันดูดไอเทมเข้าตัวด้วยไง แล้วเช่นต้น jungle ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็ตัดได้ แล้วมันดูดไอเทมเข้าตัวด้วยนะ ดูดูดู โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นแบบ mod ที่ค่อนข้างที่จะ โกง แต่สำหรับคนที่แบบไม่เล่นจริงจังไง ถ้าเล่นจริงจังก็ หาใช้ mod อื่นเถอะ อันนี้แบบ สำหรับคนเร่งรีบไง ให้อีกอีก mod หนึ่งที่ผมลงไปก็คือ ไอ้ mod ขุดแร่ นะ จะใช้เป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผม ถ้า mod นี้มัน โอ้ลืม <laughs> กูลืม ช่างมันเถอะ คือ mod ขุดแร่น่ะ ก็ดูดไอเทมเข้าตัวเหมือนกันนะ อันนี้ไม่ใช่ mod ของผมนะ ผมขอเขามาแจกอีกทีนึง เครดิตอยู่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวให้ดู โอ้ อันนี้ผมอยู่ไกลแล้วนะ ผมยังได้อะ มันโกงมากอะไอ้ mod เนี่ย ไอ้ mod เนี่ย Silk Touch ก็ใช้ได้นะทุกคน ดูนะ แล้วทำไมกูไม่เตรียมสถานที่ก่อนมาวะ ดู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 ผมจะถอยห่างไปไกลๆปุ๊บ เฮ้ย นี่เวล เพชรก็เด้งเข้าตัว เหมือน เหมือนจะสื่อว่า เพื่อ ถ้า มีเพชรอยู่ใต้ลาวาน่ะ มันก็จะขุดให้อัตโนมัติเลย อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู เช่น ไม่รู้ ดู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  ว้า มันไม่ดูดไอมันไม่ดูดไอเทมเข้าตัว เหมือนมันมันโดนเผาก่อนนะทุกคน โดยรวม จัดว่าโดยรวมเลยนะ มอดนี่ก็ถือว่า ดีใช้ได้ ดีใช้ได้เลย เพราะว่ามันดูดไอเทมเข้าตัวด้วยไง ถือว่าดี เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธี สอนลงกันเลยครับ ไปดูกัน เอาละตอนนี้ผมก็เข้าหน้าสร้างโลกแล้วนะ คือผมจะพาไปดูวิธีลง นี่มอดสองตัวนี้เลย ต้องดูด้วยนะว่ามันอัปเดตล่าสุดหรือยังอ่ะ กด กด นี่ผมติดตั้งแล้วนะ และอย่าลืม ย้ำ อย่าลืม ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะทุกคน ไอ้คำว่า เออมันกูตกภาษาอังกฤษ มันอ่านว่าอะไรวะ ไอ้ตรงเนี้ย อย่า ห้ามกด ถ้าเราไปกดมัน มอดจะใช้งานไม่ได้ทันที ให้เราแบบกด ตั้งแต่ ตั้งแต่ตรงเนี้ย ถึง ตรงเนี้ย แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือห้ามกด เข้าใจ โอเคนะ แล้วก็เราก็สร้างโลกไปเลย โอเค โอ้โห เกิดดีสักด้วย อ่านั่นไงต้นไม้ และก่อนอื่น ก่อนที่จะกดตัดต้นไม้ทุกครั้ง อย่าลืมกดชิปด้วยนะทุกคน ถ้าไม่กดชิปอ่ะ มันจะไม่ทำงานเว้ย ดู ดู เดี๋ยวผมไม่กดชิปให้ดูนะ น่ะ เห็นไหม มันไม่ทำงาน ต้องกดชิปด้วย เฮ้ย ถึงมันจะทำงานแบบนี้ โอ้ มอดนี้อย่างโกงอ่ะทุกคน ขุดแร่ก็เหมือนกัน อย่าลืมกดชิปด้วยนะทุกคน ณตอนนี้เวลาของผมก็ได้หมดลงแล้วนะครับ ซึ่ง ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน คืออันนี้ผมมาพากเพิ่มนะ เพราะว่าผมเผลอเอามือปิดปุ่มไมค์ มันเลยไม่ได้ยินไง บ๊ายบายนะครับทุกคน ผมไปแล้ว บ๊ายบาย